สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานาดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับจะเป็นหัวข้อในเรื่องของเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ เรามาดูกันว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่ Seven of Wands เกิดขึ้น ไพ่ The Hangman แล้วก็ไพ่ Six of Cups ไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Swords เกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูจิตใต้สำนึกของเขาคนนั้นกันต่อว่ารู้สึกอย่างไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่สามดาบนะครับ แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย เด็กถือไม้ สิบเหรียญ แล้วก็ไพ่แปดดาบอิทธิพลใต้สำรับนะครับได้ไพ่ The Magician นะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันนะครับสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวชาว กันย์นะครับสำหรับเขาคนนั้นคิดอย่างไรนะเขามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีที่เขาอาจจะมอบความสุขความสมหวังให้กับตัวคุณได้นะครับเพราะว่าชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีตรงที่ว่าไพ่หกถ้วยเนี่ยเพราะว่าคุณเองนะครับอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะกลับมาดูแลเอาใจใส่นะครับกับตัวคุณมากขึ้นหรือบางคนอาจจะแปลว่าเขาอยากจะกลับ รีเทิร์นกลับมาหาคุณก็อาจจะเป็นไปได้หรือไพ่อาจจะสลับกันแปลว่าเขานะครับอาจจะอยากให้คุณกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันมันเป็นไพ่ของการสลับกันเพราะเขาอาจจะคิดแทนคุณว่าอยากให้คุณกลับมาหาเขาก็ได้นะมันก็แปลว่าทั้งสองฝ่ายแหละเอาง่ายๆแปลว่าอยากจะให้ใครคนใดคนหนึ่งกลับมามีความรักความสัมพันธ์ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือความคิดของเขานะครับเพราะว่าไพ่ของการกลับมาเนี่ยบอกเลยนะครับขึ้นมาทั้งหมดสามใบนะเยอะมากนะครับไพ่ของการกลับมาค่อนข้างรุนแรงมากเลยในช่วงครึ่งหลังของเดือนกรกฎานี้แสดงว่าใครนะครับที่มีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหา มีความรู้สึกที่ไม่ชัดเจน มีความรักความสัมพันธ์ที่อึดอัด มีความรักความสัมพันธ์ที่มีการแตกกระจายกันออกไปคนละทิศคนละทางนะครับ แล้วก็มีปัญหาใจกันเนี่ย มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกัน หรือสามารถที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง สำหรับตัวคุณก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะอยากได้หรือไม่อยากได้เขาก็แล้วแต่ คุณมีสิทธิ์เลือก แต่ยังไงเขาก็มีโอกาสที่ยังจะกลับมาหาตัวคุณได้นะครับ อันนี้ก็ต้องแบบเคารพการตัดสินใจด้วยนะครับ ว่าไพ่บอกว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาเนาะ ก็เป็นประมาณนี้ แต่ว่าชาวกันลัคนากันคุณก็ต้องระมัดระวังอีกสักนิดหนึ่งว่าบางทีแล้วอ่ะการกลับมาของเขาในสำหรับบางคนอาจจะดี แต่บางคนอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด เพราะว่าอะไรครับ การกลับมาของคู่ครองคนรักเนี่ย อย่าลืมสาเหตุของการจากไปของเขาเนี่ยเราต้องดูด้วยพฤติกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ คือถึงแม้จะเกิดชาวกันลัคนากันเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์มันไม่ได้เหมือนกันทุกคน บางคนจากกันด้วยการทะเลาะกันนะครับ บางคนจากกันด้วย third party มือที่สาม บางคนเกิดจากในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่หมด passion ต่อกัน เราก็เลยต้องจากกันไปแบบนั้นเป็นต้น หรือบางคนอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้ คนที่เขาแบบเหมือนไม่รู้จักพอ เราก็แค่เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อชีวิตของเขา แล้วก็ต้องจากกันไป แบบนั้นเป็นต้น เขาอาจจะไม่ใช่คู่ของเราก็ได้ ดังนั้นเขากลับมา มันมีจุดประสงค์หลายอย่างที่เขากลับมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตามไพ่กันต่อว่าเขาต้องการอะไรกับสิ่งที่เขาอาจจะกลับมาเนาะ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในบางสิ่งบางอย่างที่เขากลับมาเนี่ยเขาอาจจะต้องการในสิ่งที่คุณนะครับอยากจะได้ความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรครับในตามหน้าไพ่ขึ้นหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญแปลว่าความมั่นคงแปลว่าความรักความสัมพันธ์นะครับหรือว่าในเรื่องของความรักที่อาจจะต้องการแบบ ให้หรือได้รับในสิ่งบางอย่างกับตัวคุณอย่างที่บอกว่าไพ่มันสลับกันได้ทุกตำแหน่งนะครับแปลว่าอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องการได้รับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยากได้ในเรื่องของ commitment หรือต้องการที่อยากจะแต่งงานอยากจะมีความรักที่มีความผาสุกแต่ในช่วงของสิ่งที่ผ่านมาในอดีตนะครับมันเต็มไปด้วยในเรื่องของความอึดอัดใจนะครับเต็มไปด้วยในเรื่องของภาวะของความรู้สึกแบบกดดันหรือมีความรู้สึกที่แบบไม่ได้ดั่งใจมีไพ่ The Hangman เกิดขึ้น The Hangman นะครับมาพร้อมกับ Three of Swords เกิดขึ้นในอดีตนะครับหรือในปัจจุบันที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีความยากลำบากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหลือเกินมันเป็นภาวะของความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนความหมดหวังอะนะครับหรือมีความรู้สึกแบบถูกถูกเท นะครับบางคนก็ถูกเทถูกบล็อกนะบางคนก็ถูกบล็อกมีไพ่แปดดาบด้วยบางคนจะบอกว่ากลับมาทำไมในเมื่อตอนนั้นน่ะเทเราจนไม่รู้แบบไม่ไม่เหลือเยื่อใยใดๆอืมหรือว่าแบบไม่ชัดเจนกับเรานะครับเราต้องการความชัดเจนไม่ให้เราแต่ตอนนี้คืออยากจะได้ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีตอบกลับมามันเป็นอะไรที่เขาอาจจะดูเหมือนเห็นแก่ตัวนะครับหรืออาจจะแบบเป็นอะไรที่เหมือนเขาอาจจะรู้สึกว่ารู้ใจตัวเองอ่ะมันก็เริ่มจะสายไปแล้วถูกไหมเพราะตัวคุณอ่ะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรเริ่มที่จะ move on กับความจริงหรือความรักความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นแล้วแต่เขากลับมามันเลยทำให้ความรู้สึกของตัวคุณกับเขาอ่ะมันเกิดช่องว่างกันแล้วอ่ะเข้าใจไหมครับเพราะคนหนึ่งอยากไปแต่เราอยากยื้อไว้ช่วงแรกแต่พอเราเริ่มปล่อยเขากลับเริ่มกลับมาดังนั้นเนี่ยคือความต้องการเนี่ยนะครับในคำว่าแก็บแก็บมันแปลว่าช่องว่างเนี่ยระหว่างกันเนี่ยมันดูเหมือนแบบเขาเรียกว่า มันเป็นช่องว่างที่มันไม่สามารถที่จะเติมเต็มในช่องว่างตรงนั้นได้พอดีกันอ่ะมันก็เลยอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ในสำหรับบางคนอาจจะแบบเหมือนแบบพอเถอะไม่ไม่สามารถไปต่อได้แล้วคือคิดแล้วว่าเธอคงไม่ใช่คู่ของฉันน่ะเราก็คือพูดง่ายๆคือตัวคุณเองอาจจะเลือกที่จะ move on ไปแล้วสำหรับบางคนคุณก็ move on ไปเลยนะครับเพราะว่าก็ยินดีด้วยถ้าเกิดคุณ move on ได้เพราะเพราะว่าในความสัมพันธ์การกลับมาของเขาเนี่ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าการันตีว่าทุกอย่างจะจะเหมือนเดิมนะครับอย่าว่าดีกว่าเดิมนะแค่ว่าเหมือนเดิมได้นี่ก็บุญแล้วนะครับนะครับถึงแม้จะมีไพ่สิบเหรียญมาปรากฏนะอยากจะบอกชาวกันแล้วก็ลัคนากันด้วยว่าถ้าเกิดมันมีโอกาสอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยในตามโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเล็งลัคนาเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วเป็นตำแหน่งที่อยู่ในเรือนคู่แปลว่าคุณกับเขาอาจจะยังไม่ขาดจากกันนะมีไพ่ The Magician ด้วยแปลว่าเขาอาจจะวนเวียนกลับมาหาคุณนะครับมาขอคืนดีกับคุณหรือมาตามง้อตาม ตามง้อคุณประมาณนั้นก็ได้เช่นกัน The Magician ก็มาแปลว่ามีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมาแล้วก็ return กลับมาคุยกันสานสัมพันธ์ต่อกันใครที่ยังคิดว่าเรายังพอที่จะให้โอกาสกับเขาได้เราก็ให้โอกาสกับเขาดูนะครับแต่ต้องมีเงื่อนไขตรงที่ว่าเราต้องรู้จัก save ตัวเองด้วยเช่นฉันจะรอเธอแบบสักสองเดือนสามเดือนประมาณนี้ถ้าเธอให้ commitment ที่ดีนะครับหรืออะไรแบบนี้แล้วเราก็ไปต่อแต่ถ้าเกิดภายในสองหรือสามเดือนนี้เขายังให้ commitment เราไม่ได้หรือเขายังแบบชัดเจนกับเราไม่ได้หรือเขายังมีตัวเลือกใดๆอันนี้คุณต้อง move on แล้วนะครับอืม ไพ่อยากจะบอกว่าบางทีเราก็ต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนิดนึงนะ เพราะแปดดาบบางทีคุณก็รู้สึกว่ามืดแปดด้านนะ ไม่รู้ว่าจะเลือกทางไหนดีประมาณนั้นเนาะ ก็คือแบบอยากจะให้ค่อยๆคิดค่อยๆทำ เพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะแบบค่อนข้างที่จะตามตื้อเรา หรืออาจจะเป็นตัวเราที่ตามตื้อเขาก็ได้นะ มีไพ่เจ็ดไม้นะครับ แล้วก็มีไพ่ Six of Cup เนี่ยอ่า Six of Swords เกิดขึ้น แปลว่าเจ็ดไม้กับหกดาบเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่เขาจะมาตามตื้อคุณนะ แล้วก็ The Magician ด้วยเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะมาตามตื้อคุณ เพราะตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเริ่มที่จะกล้าเปิดรับนะครับ กล้าเปิดใจ กล้าเผชิญหน้ากับความจริงมากขึ้นจากไพ่ Six of Swords เพราะ Six of Swords เนี่ยแปลว่าเหมือนสองแม่ลูกคนนี้กำลังหวาดกลัวนะครับ กับดาบนะครับที่ทิ่มแทงอยู่เนี่ยมันเป็นด่านที่ต้องแบบก้าวข้ามผ่านไป แต่ พ่อมดคนนี้เขาใช้อิทธิฤทธิ์ในการที่จะทะลุดาบได้ แต่สองแม่ลูกนี้เขาไม่รู้ไง เขาก็กลัวนะที่จะถูกดาบทิ่มแทงประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพ่อมดคนนี้กำลังจะพาสองแม่ลูกเนี่ยไปสู่ฝั่งฝันในสิ่งที่ดีกว่า มันแปลว่าเขาอาจจะกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงมากขึ้นแล้วนะครับ จากแต่ก่อนที่เขาอาจจะเหมือนเหมือนไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง เพราะเขาอาจจะมีความรู้สึกที่กลัว เขาก็เลยบล็อกคุณก่อนในช่วงจังหวะนั้น ทำให้คุณไม่สามารถติดต่อกับเขาได้ในช่วงขณะนี้ หรือในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็เลยถูกบล็อกไปแบบนั้นเป็นต้น ตอนนี้เขาก็จะเริ่มเปิด เปิดบล็อกมากขึ้น แล้วก็ตามตื้อกับตัวคุณมากขึ้น แล้วก็อยากจะให้คุณกลับมามีความรักความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่ง มันไม่แปลกนะครับ เหมือนเราอะทะเลาะกับเขาเราก็ยังอยากให้เขากลับมาได้ เขาก็อยากให้เรากลับมาได้เหมือนกัน มันก็มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีทั้งคู่ ถ้าเขาวงเล็บ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณ เราแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นคู่ของคุณไหม จริงๆแล้วอ่ะมันก็มีวิชาโหราศาสตร์ไทยในการอ่าเขาเรียกว่าดูดวงสมพงษ์คู่นะครับ ว่าเขาใช่คู่ของเราไหม ถ้าเขาเป็นคู่ของเราเนี่ย มันก็อาจจะเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเบื้องต้นที่เราอาจจะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ก่อน แล้วคุณถึงจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถ้าเขาไม่ใช่คู่ของเรา ก็แปลว่าเขาก็แค่คู่ผ่านนะครับ ต่อให้เขากลับมามันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นก็ได้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาได้นะครับ มาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวคุณได้จากเขาเรียกว่าอัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยเนี่ยแปลว่าเขาต้องการที่จะเติมเต็มความรู้สึกหรือชดเชยในสิ่งที่เขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณนะครับ หรือเขาอาจจะอยากขอโทษคุณ อยากจะแบบเหมือนทำอะไรแบบเป็นการแบบแก้ตัว แก้ต่าง แก้ตัวนะครับ มากขึ้นกับการที่อยากจะเริ่มกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและกันมากขึ้น จากอัศวินถือถ้วย ถ้าเขารู้จักที่จะปรับปรุงตัว แก้ไขตัวนะครับ แล้วก็เคลียร์ความสัมพันธ์ให้กับตัวคุณอย่างแท้จริงอย่างที่ไพ่อัศวินธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเนี่ยขึ้นนะครับ มีโอกาสที่คุณยังจะมีความสุขความสมหวังได้ แต่ถ้าเขากลับมาแล้ว มันยังเหมือนเดิม มันยังมีอะไรที่ยังไม่ค่อยเป็นอะไรที่เป็น รูปธรรมในสิ่งที่เขากลับมาเลย อันนี้ก็อาจจะกลับมาโดยที่เขาอาจจะแค่เหมือนแค่ทดลองดูว่ามันคงแบบหาคนที่ดีหรือคนที่จริงใจสำหรับเขาที่สุดไม่ได้ เขาก็แค่อยากจะกลับมาดูว่าเราจะยังพอที่จะมีความหวังอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเขาก็ปรารถนาที่อยากจะได้สิบเหรียญไง เขาก็แปลว่าเขาก็อยากจะมีความสุขความสมหวังที่อยากจะได้เหมือนกัน เพียงแต่บางทีในช่วงตอนนั้นน่ะ เขาอาจจะยังไม่กล้า อย่างที่บอกไปว่าเขาอาจจะยังไม่กล้าตัดสินใจ หรืออาจจะยังไม่กล้าที่จะยอมรับความจริง หรืออาจจะมีตัวเลือกอยู่ในสำหรับบางคนก็ได้เนาะ แต่ตอนนี้เขาเริ่มคิดได้แล้วว่าเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะครับ เขาถึงออกเสาะแสวงหาตามหาคุณ หรืออยากจะกลับมาหาตัวคุณแบบนี้เป็นต้น เขาก็อาจจะมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณมาขอโทษคุณ หรืออยากจะมาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้เช่นกันนะ ถ้าใครยังอยากให้โอกาสกับเขา มันก็ยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดี และก็สามารถที่จะมีความมั่นคงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้ เพราะมันมีไพ่ใบนี้คือไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ จริงๆเขาก็อาจจะอยากมีความมั่นคงกับคุณอยู่แหละนะ ถ้าเกิดคุณแบบเปิดโอกาสแล้วพยายามเติมเต็มความรู้สึกในสิ่งที่เขาต้องการได้ ทั้งสองคนก็เหมือนปลั๊กนะครับ ที่มันแบบสามารถจูนกันได้ติดเหมือนกันพอดีเนาะ มันก็จะทำให้ตัวคุณกับเขาสามารถไปต่อได้ มีไพ่เด็กถือไม้มาแปลว่าถ้าคุณยังมี passion กับเขาอยู่ ถึงแม้มันจะยังน้อยหรือนิดลงไปแล้ว แต่มันก็ยังสามารถเติมเต็ม แล้วก็พัฒนาเติบโตที่ดีได้ มันก็เหมือนกับเรามาเริ่มนับศูนย์ใหม่กับเขาอีกครั้งหนึ่งอะนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ค่อยปรับและเรียนรู้กัน เผื่อบางทีแล้วอะมันอาจจะทำให้เรากับเขาเข้าใจกันได้ดีกว่าเดิมก็ได้ เพราะในอดีตอาจจะยังเข้าใจกันไม่เพียงพอ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์เนี่ย มันเป็นอะไรที่อาจจะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีกว่าการเริ่มต้นจากที่เริ่มต้นจากสิ่งที่เราเคยผ่านมาก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ ดังนั้นความสุขความหวังยังพอมีนะครับ ถ้าเรายังรอคอยเขาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ